โอ้ย ระวัง ระวัง โอ้ บักเทพเลย ยิงดังปุ๊ก สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับผม มื้อนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ก็พามาออกล่าครับผม หาสั่นตอกกับน้าแม่นกับบ่าวบาสครับ สองคนครับ มื้อนี้สามคนกับผมครับ ลืม บ่นับเจ้าของไหม แต่ว่าผาก็มาเฮ็ดเอาอยู่นี่ครับ <laughs> แต่ผาก็มาเฮ็ดอยู่
แต่งหน้างาน
เออ มาเฮ็ดเอาอยู่หน้างานเลยแม่นบ่ นี่ครับ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิจับหรือบ่จับวะ ผาหน้าไม้นี่ ต้องขอความเห็นแหน่เด้อครับผม ถ้าจับผมสิได้ฟ้าวลบคลิป <laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เฮาก็มาเฮ็ดผาใส่ยาง ยางที่ใส่ก็เป็นยางใส่ยิงปลาเนาะ แต่เขาเจ้าเอาไปยิงปลาเขาเจ้าก็บ่นั่นเป็นหยังเด้
บ่ เขาเฮ็ดไป
เออ ก็จั่งว่า นี่ครับ บ่ดีดใส่หน้าเอิกผมตั๊ว
บ่
บ่ บ่ บ่ นี่ สิว่าโตใส่บอกนี่เด้อ สิว่าเด้
เนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ถ้านะครับ ตะเว็นตกดินแล้วครับ เดี๋ยวสิพาออกล่า ว่าจะเป็นยังไงครับ ลองที่ติดตามกันเบิ่งครับผม
ก็จั่งใดก็ต้องได้มัดอีกส่วนหนึ่งใส่ นี่เหรอ
เดี๋ยวเอาไปได้
เดี๋ยวค่อยมัดนี่ก่อน ค่อยกาดึงเนาะ เบิดนี่แหละ
ป้าโธ่ เบิดนี่ผาบอกกันสั้นหนึ่ง
คือหนังกะติก
<laughs> นะ เดี๋ยวลองถ่าติดตามกันเบิ่งครับว่าสิได้จักโตบ่มื้อนี้ นี่ครับผม เห็นนะครับ ตัวแรกค่ำคืนนี้ครับผม บ่าวบาส นี่ล่ะ
ผมนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย นิดเดียว
โอ้ ติดข้าง โอ้ย ระวัง ระวัง
อยู่ทางขวานี่ล่ะไป
โอ้ บักเทพเลย ยิงดังปุ๊บ ระวัง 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 เอาด้ามพร้า ด้ามพร้า
รับรถ
เอา โอ้ เอา เดี๋ยวผมหันหลังกล้องกันครับ บ่าวบาสจัดการกัน เป็นไดบ่าวโอ
มาทางนี้แล้วเห็น
มันก็มาแต่ทางนี้แหละ
แม่นตัวนี้แหละ ขวักไป
บักบาสยิงเทื่อนึงแล้ว มันบ่ถืก
มันบ่ถืกกันเนาะ เห็นไหม ดอกแรก
อยู่โปรตีนมันเนาะ
โปรตีนเนาะ อันนี้สิถืก
ดึงไป
นี่มันเอาด้ามเขียง
เออ ขายังคาลูกอยู่เด้นะ ลงก่อน เรียบร้อยครับผม ค่ำคืนนี้ ตัวแรก เล่นกับน้าแม่นครับ ผู้ละขวด <laughs> ยังบ่ตายอยู่ ยืดก่อน สั่นปุ๊บออกมาเนาะ อยู่ป่านี่เนาะ โอ้ย บักเรียบเลยครับ
แคบอยู่ทางนี้แหละ
ไป เบิ่งอีกตัวเฮา
คือมันคงมีหูนำเนาะ
หึ
มันคงมีหู
เออ ตัวหิวก็บ่พลาดออกมา
มาทางจุ่มใจไปเลย แม่งเรียนจะมากัดบ่กินกูบ่แห้งเลยเนาะ
โอ้ย อยู่นี่ เสียนยิงที่แรกนะ
สิยิงห้ามจังได๋
บ่
แควกแควกแควก
เงือดไหล
มันโตเดียวกันนี่คนละโต
ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนี่ละ เลียนจูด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 ไปจูดจูดมา ไปครับผม เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งว่าซั่น เรือลงพาไว้นะ
อวยพาแล้วท่าน
กูสั่นตอกร้อนจะฟ้องเว้ย <laughs> ติงป้าใหญ่
อยู่บ่ตีนหามีเด็ดขาด
อย่างนี้นะ
สบายมาก
สรุปยอดครับผม ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ได้หนูมาแต้มหนึ่งครับผม ฝีมือบ่าวบาส เห็นหนูออกอยู่สองตัวครับผม นี่ครับผม หนึ่งแต้ม ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปพามาสั่นตอกหนูครับ ไว้ส่ำนี้ครับ บ่เหี่ยวครับมื้อนี้ ครับผม สวัสดีครับ